ขอบคุณ YouTube ประเทศไทยที่มอบช่อโตไม้ให้กับพวกเรา
โอเค
ช่อง Taiyang Media ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งในหมวด Shorts ครีเอเตอร์ยอดนิยมบน YouTube ประเทศไทยค่ะ
ซึ่งในการจัดอันดับครั้งนี้เป็นการรวบรวม Short คอนเทนต์วิดีโอที่เผยแพร่ลงใน YouTube ในปี สองห้าหกสี่ นี้
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้หรอกครับ ยังมีอีก เก้า อันดับ ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย สิบ อันดับ Short ครีเอเตอร์ยอดนิยมบน YouTube ประเทศไทย หนึ่ง Taiyang Media
โทษนะคะ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
สอง HASAN Nattapong สาม MomMe Chidjun
สอง
ท่านประธานครับ มันอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
สี่ โมเมายากันยุง
พี่ได้ยินน้องเปิดลำโพงคุย
ห้า Bie The Ska Shorts
เฮ้ย ประตูมิติ เฮ้ย
หก THAMMACHAD
วันนี้ดิฉันจะออกปล้นค่ะ
เจ็ด Lady SO คุณหนูเชอรี่ลิน
เอาเงินคืนมา
จริงๆ ใช่ใช่
แปด หนิง-ตั้ม ซุปตาร์
ได้เจอกันแล้วนะ
เก้า นนทชัย
ทุกคนครับใครเคยเล่นสิ่งนี้บ้างครับผม
สิบ อ๋อง
กินข้าว
ขอขอบคุณ
YouTube ประเทศไทย
เราจะพัฒนา
ให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ